สวัสดีค่ะ เข้าสู่เดือนเฉลิมฉลองแห่ง PrideMonth นะคะ วันนี้อยู่กับ True dtac วันนี้นะคะ จะมาสัมภาษณ์คนที่มางาน Pride ว่าอะไรนะคะ คือนิยามในแบบของคุณแบบ Stay True เดี๋ยวจะมาขมวดให้ดูกันเลยนะคะ ว่าแต่มันละแม่ๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเมาส์ไอแฟนเลยค่ะ ไป
เป็นความรักเลยค่ะ ก็เลยตั้งชื่อคนหมาคนตัวนี้ว่าเลิฟ เรารู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นเนาะ พอเอามาตั้งเป็นชื่อเขาก็มองเห็นแล้ว
ก็คือได้ตื่นมาแต่งตัวสวยๆที่หนูแต่งตัวมางานไพรค่ะ
จะทำอะไรก็ทำค่ะวันไหนขยันก็ทำวันไหนไม่ขยันก็นอน
เลิศอันนี้ให้นะ อันนี้ให้นะ
Productive และ positive ค่ะ
คือเป็นคนทำงานหนักมาก และใช้ชีวิตหนักมาก productive นี่แหละคือนิยามความเป็นตัวเรา
ถือว่า that good นะคะ
ชอบในสิ่งที่ทำแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบ
ว้าวหายมากแม่ แต่ละท่านคือเยี่ยวพระออมต้องเข้าละหนึ่ง นี่สินะ เดือนแห่ง Pride รวมทุกความต่างให้ลงตัวที่แท้ True Born Connect Stay True เชื่อมสัญญาณความสุขทุกตัวตน เพราะ True Support ทุกความสุขที่คุณเป็น